สวัสดีค่ะ สาวเลย channel สวัสดีนะคะ วันนี้สาวเลย มีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากนะคะ ก็คือ น้ำทับทิมสดค่ะ วันนี้สาวเลยมีทับทิมนะคะ2ลูกค่ะ จะมาคั้นสดๆนะคะ2ลูกจะได้น้ำเยอะขนาดไหนมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องคั้นมือนะคะ สะดวกสบายและปลอดสารด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ทีละ2ช้อนนะคะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นจนเหลือแต่เม็ดนะคะ ดูน้ำสิคะ ได้น้ำเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ออกกำลังกายแล้วไปในตัวด้วยนะคะ น้ำก็ได้เยอะเม็ดทับทิมสดๆนะคะ เม็ดเขาจะเต่งดีแล้วก็ได้น้ำเยอะด้วยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ พอบีบเสร็จแล้วก็เอาช้อนคนๆให้เขากระจายตัวนะคะ แล้วก็บีบอีกทีไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ พอเรา คั้นจนหมดแล้วนะคะ ก็เอาทิ้งนะคะเม็ด แล้วเราก็ตักใส่ใหม่ได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกสมาธิ ฝึกกำลังแขนของเราไปด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้น้ำทับทิมหน้าตาน่าอร่อยมากเลยค่ะ ได้เยอะด้วย หอมหวานน่ากินมากๆค่ะ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ฝึกสมาธิ ฝึกกำลังแขน สาวเลยก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเลย channel ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ